สมเด็จ ท่านพุทธทาสภิกขุนะครับท่านเขียนไว้นะครับ ถ้ามองเห็นความ เป็นโลก แล้ว ก็จะมองเห็นว่ามันแตกสลาย แตกสลายแตกสลายแตกแล้วก็ แตกแล้วเกิดเกิดแล้ว แล้วแตกแล้วเกิด เหมือนคลื่นในท้องทะเลมันแตกอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละคือลักษณะ อาการของสิ่งที่เรียกว่าโลกคำว่าโลกนี้มันแปลว่าสิ่งที่แตก แตกง่ายและแตกอยู่เสมอ เพราะมันแตกง่ายจึงเรียกว่าของแตกภาษาบาลีว่า รุชติ ตีติโลโกมันแตกดังนั้นจึง เรียกมันว่าโลก คือของแตกก็ได้แก่ความทุกข์ ที่มีอาการหลอกลวงให้คนไม่รู้ เท่าคน ที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็หลงไหล หลงไหลในความทุกข์หลงไหลในสิ่งที่เป็นทุกข์ จนไม่มี ความคิดที่จะดับทุกข์เพราะไม่เห็นว่าความ ทุกข์เอา เสียเลยคนเหล่านี้ก็ไม่มีความทุกข์ที่เป็นปัญหาจึงไม่ต้องดับทุกข์ไม่ได้ดับทุกข์ ภาษาคนโดย ภาษาคนพูดอย่างไรให้เข้าใจโดยธรรม โดยภาษาธรรมพูดอย่างไรให้เข้าใจ ไว้คือ กล่าวได้ว่าทุกเรื่องเลยไม่ว่าเรื่องอะไรจะกล่าวโดยภาษาคนก็ได้ภาษาธรรมก็ได้ มันจะลึกซึ้งกว่ากันเป็น คู่กันอยู่เสมอภาษาตื้นและภาษาลึก รู้ธรรมะจึงจะพูดภาษาธรรมะได้ คนธรรมดาชาวโลกทั่วไปก็รู้แต่ภาษาโลกพูดภาษาโลก ให้ความหมายกันอย่างภาษาโลก เมื่อพูดกับคนธรรมดาก็ต้องพูดว่าทุกข์ เมื่อพูดให้ลึก กว่านั้นสำหรับผู้รู้ด้วยกันก็พูดว่าโลก นี้ก็น่าแปลกเหมือนกันน่าสนใจทำไมบางทีพุทธเจ้าตรัสเรียกความทุกข์ว่าโลก มันก็มีอยู่ในพระบาลี ทีนี้ก็ จะดูกันว่ามันมีทางมีหนทาง ทางที่จะ เข้าไปหาและ ทางที่จะออกมาเสีย มันก็มีอยู่ทางที่จะเข้าไปหาความทุกข์ จะถลำตัวเข้าไปสู่กองทุกข์จะจม จมอยู่ในกองทุกข์ออกมาไม่ได้นี้ก็เรียกว่าทางที่จะเข้าไปถลำตัวเข้าไป ในเรื่องอริยสัจสี่นี้ทางที่สัตว์จะถลำตัวเข้าไปใน ทางทุกข์ความทุกข์ มันก็มีอยู่ ก็คืออวิชชาความไม่รู้ หรือการหมุนตัวหมุนไปตามอำนาจของอวิชชา เมื่อ โลกเมื่อสัตว์โลกไม่มีความรู้ ดำรงตนอยู่ไม่ได้ก็มีการหมุนไปตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งได้แก่อวิชชาฉะนั้นการที่ต้องหมุนไปตามอวิชชาติดไป กับกระแสแห่งอวิชชานี้ เรียกว่าทางที่มันจะพลัดตกเข้าไปในกองทุกข์จนกลายเป็นสิ่ง หนึ่งเรียกว่าวัฏสงสาร วัฏสงสารเวียน อยู่เป็นวงกลม เป็นกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมแล้วก็ได้รับผล สวัสดีทักทายนะครับ กรรมรับผล กรรมแล้วก็ หล่อเลี้ยงกิเลสตามเดิมเป็นวงกลม กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมเป็นเหตุให้ได้รับผล กรรมรับผลกรรมมาหล่อเลี้ยงกิเลสต่อไปตามเดิมนี้มีลักษณะแห่งวัฏ ฏะ ถ้าคนมีกิเลสมันก็ถลำเข้าไปในวงกลมของวัฏฏะ ถลำเข้าไปในกองทุกข์เราจึงถือว่าการที่หมุนไปตามอำนาจของอวิชชาหรือการที่ ต้องหมุนไปตามอำนาจของอวิชชา เพราะความไม่รู้ ของตัวนั่นแหละคือหนทางที่จะถลำลงไปในกองทุกข์ใน ความทุกข์ นี้เรียกว่าทางที่มันจะเข้าไป ในกองทุกข์และทางที่จะออกมาก็มีอยู่ในเรื่องของอริยสัจ คืออริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทาง ให้ถึงความดับสนิทแห่งความทุกข์ นี่มันก็ตรงข้าม คือมันมีวิชา ไม่พลอยไปติดกระแสหมุนไปตามอวิชชามันมีวิชา มันจึงมีความรู้อันถูกต้องมีความรู้แจ้งโดยประจักษ์ มันก็เลยออกมาได้ออกมาเสียจากกองทุกข์ได้มันเป็นทางออกเสียสิ่งที่ต้อง ออก สิ่งที่ควรจะอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยหรือเข้าไป ได้แก่ความทุกข์ มันไม่ควรจะไปอยู่ด้วยหรือ ควรจะเข้าไปหาก็ต้องออกมาเสีย นี่ก็เป็นเรื่องของการออกมาเสียคือความรอด มันก็ได้แก่วิชาความรู้ซึ่งทำให้เกิดความถูกต้อง ความถูกต้องซึ่งมีอยู่แปดประการอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วแต่ตอนเย็นว่า ถูกต้องแปดประการถูกต้องในทาง คิดเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิถูกต้องใน การปรารภ เป็นสัมมาสังกัปปะถูกต้องในการพูดจา สัมมาวาจาถูกต้องในการกระทำทางกาย เป็นสัมมากัมมันตะ ถูกต้องในการดำรง ชีวิต ครองชีวิตหรือสัมมาอาชีวะ แล้วก็มาถูกต้องในความมีความ พยายามภาคเพียรเรียกว่าสัมมาวายามะ ถูกต้องในการ มีความรำลึกอย่างถูกต้องเป็นสติที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสติ แล้วก็ถูกต้องในการปักใจมั่นลงไปเรียกว่าสัมมาสมาธิ เป็นความถูกต้องแปดประการเรียกว่ามรรคก็ออกมาเสียได้นี่คือทางออก คำนี้พิเศษมากคำว่ามรรคนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ในฐานะเป็น นิสรณะเป็นทางออก เป็นอุบายเพื่อออก แล้วก็ต้องออกด้วยอริยมรรคมีองค์แปดทั้งนั้น ปัญหาใดๆความทุกข์ใดๆชนิด ไหนเป็นเรื่องที่ขบ กันอยู่ กันทนอยู่ไม่ได้จะต้องออกมาเสีย ก็ต้องออกมาด้วยการปฏิบัติอริยมี อริยมรรคมีองค์แปดแม้ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของชาวบ้าน การออกมาเสียจากความยากจนอย่างนี้ มันก็ต้องใช้หลักอันนี้คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้ ปฏิบัติให้ถูกต้องเถอะมันจะออกมาเสียได้จากความยากจน ซึ่งเป็นความทุกข์ต่ำๆพื้นฐานทั่วไป ความทุกข์ขั้นสูงสุด ปัญหาเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายออกมา เสียได้ก็เกิดอาศัยสิ่งที่เรียกว่ามรรคนั่นเอง นี่นี่มันก็หลายแง่มุมเต็มที่แล้วนะที่เอามาพูดให้ เห็นทิศทางที่จะมองให้รู้อริยสัจ แปดประการนั้น มันก็มีวิธีมองหลายทิศทาง ทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้ว่า ถ้าจะมองกันในแง่ของคำพูดตัวหนังสือหรือพยัญชนะคำว่าอริยสัจก็แปลว่า ของจริงอันประเสริฐ ของจริงที่เป็นที่ชอบใจของพระอริยเจ้า ของจริงที่ทำให้พระอริยเจ้า ของจริงที่เป็นธรรมเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า นี่โดยตัวหนังสือโดยพยัญชนะ โดยอรรถะ โดยความหมาย ก็ขายนั่นแหละของจริงที่ดับทุกข์สิ้นเชิง เป็นความประเสริฐของจริงที่ประเสริฐ ซึ่งเราจะต้องรู้จัก ถ้ามองดูโดยไวยพจน์คำแทนชื่อที่เรียกแทนชื่อกันได้ก็เรียกว่าเยยธรรมก็ได้ เรียกอริยธรรมก็ได้ ถ้ามองดูโดยลักษณะอริยสัจมีลักษณะทนต่อการพิสูจน์ ถ้ามองโดยอาการมันมีอาการดำรงอยู่ดำรงตัวอยู่โดยได้โดยตัวมันเอง ไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัย ถ้ามองโดยกิจมันมีหน้าที่ที่มันจะครอบงำสังขารทั้งปวง คุมสังขารทั้งปวง ถ้าเป็นทุกข์อย่างนี้ ถ้าไม่เป็นทุกข์ต้องอย่างนี้ ถ้ามองโดยรสที่จะได้รับเป็นของน่ายินดีก็คือความหลุดพ้นชนิดที่เรียกมาดูได้ เรียกเพื่อนมาดูได้ เรียกเพื่อนด้วยกันมาดูมาดูได้ ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์ มันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งเหตุผลของธรรมชาตินั่นเอง ถ้าจะมองดูโดยความโดยประเภทจะแยกเป็นสี่ก็ได้ แยกเป็นสองก็ได้ เป็นเพียงหนึ่งก็ได้ ถ้าจะพูดโดยอุปมา ก็อุปมาได้ด้วยความมีโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ อุปมาด้วยทุพพิกภัยความอดอยาก อาหารขาดแคลนตายกันมากอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอแชร์ไป เฟซบุ๊ก แป๊บหนึ่ง ถ้ามองถึงหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องมีก็ต้องรู้ต้องปฏิบัติต้องได้รับผลของการปฏิบัติ ต้องทำจนถึงกับแน่ใจว่าได้รับผลแล้ว ถ้ามองโดยสิทธิของมนุษย์เกี่ยวกับอริยสัจก็ว่าเมื่อได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎของอริยสัจแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์และออกมาเสียได้จากกองทุกข์ จะดับไม่เหลือแห่งทุกข์ แล้วก็ดูที่จุดตั้งต้นว่ามันมีเหตุตั้งต้นขึ้นมาเพราะว่ามนุษย์มีความทุกข์ เพราะว่าโลกมีความทุกข์ท่านจึงคิดค้นพบเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆอันเกี่ยวกับความทุกข์ แล้วก็ดูจุดหมายปลายทางอันสุดท้ายก็มีพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง เรียกว่าดับทุกข์สิ้นเชิง ถ้าจะมองโดยโดยดูโดยสมุทัยคล้ายๆกับว่ามันเป็นเหตุโดยตรง มันก็มาจากการที่ว่าทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องหาทางดับทุกข์ การที่มนุษย์ทนอยู่ไม่ได้นี้ต้องค้นหาความดับทุกข์ เมื่อคนอื่นค้นหาไม่พบ พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ค้นพบ ค้นหาพบความดับทุกข์ ความต้องการจะดับทุกข์เป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ถ้าจะมองดูในลักษณะที่เป็นสมุฏฐาน มันเป็นกฎของธรรมชาติตามธรรมชาติเรื่องเหตุผลคือกฎที่เป็นกระแสแห่งการมีเหตุมีผลแก่กันและกัน มันเป็นสมุฏฐานของสิ่งที่เรียกว่ากฎอริยสัจ ถ้าจะมองดูโดยการดับ การดับของสิ่งที่เป็นสัจจะนั้นมันไม่มี แต่ว่าสิ่งที่เนื่องกันกับสัจจะนั้นมีการดับ เพราะว่ามองดูในส่วนนี้มันเป็นสังขารมีการปรุงแต่ง มันมีสัจจะของการปรุงแต่งอย่างนี้ มันมีทางที่จะดับได้ คือตัวทุกข์ ตัวความทุกข์นั่นแหละ มันดับได้เป็นขณะขณะ จนกว่ามันจะดับสิ้นเชิง มองดูในทางอัสสาทะ น่ารักน่าพอใจก็เป็นที่น่ารักน่าพอใจของพระอริยเจ้าผู้รู้เรื่องนี้ คนพาลไม่พอใจ ถ้าจะพูดถึงอาทีทินะ โทษอันเลวร้ายมันไม่มีเลย มีแต่เป็นประโยชน์ เป็นคุณ เป็นประโยชน์ ถ้ากล่าวโดยภาษาธรรม คำว่าทุกข์จะใช้คำอื่น เช่นคำว่าโรคเป็นต้นก็ได้ เป็นภาษาที่ลึกกว่าธรรมดาต้องเรียกว่าโรค เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำความดับสนิทแห่งโลก ดับสนิทแห่งโลกนี้ ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็ตายหมด ดับสนิทแห่งโลก ทำลายโลก แต่คำว่าโลกนี้ในที่นี้ หมายถึงความทุกข์ เพราะว่ามันเป็นของที่หลอกลวงมายา มีความแตกอยู่เสมอ ทีนี้มองดูว่ามันมีอะไรที่หลอกให้เข้าไป มันก็เป็นเรื่องของอวิชชากิเลสตัณหา นำเข้าไปสู่ความหมุนเวียนในวงกลม ที่เรียกว่าวัฏฏะ สงสารนี่ผลัดเข้าไปแล้วมันก็ออกมายาก แต่ถึงกระนั้นก็ มันก็มีทางออกมา คือความเจ็บปวดที่สุดที่ทุกข์ มันสอนให้ ความทุกข์มันสอน แต่ว่าคนไม่ยินดีรับคำสอนก็นั่งร้องไห้เสียเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าความทุกข์มาถึงเข้าการศึกษาความทุกข์นี่แหละ เรียกว่าเอาเกลือจิ้มเกลือนั่นแหละ ถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้น ก็ศึกษาตัวความทุกข์นี้ เดี๋ยวก็จะพบเหตุให้เกิดทุกข์ เดี๋ยวก็จะพบวิธีดับทุกข์เสียได้ ก็ควรจะขอบใจความทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่น่าเกลียด แต่ในสิ่งที่น่าเกลียดนั่นแหละ มันมีสิ่งที่ต้อง ศึกษาให้รู้ รู้แล้วมันก็ดับทุกข์ได้ คำนี้เรามีอุปมาเหมือนกัน เพชรใน หัวคางคก มันเป็นคำพูดโบราณมาแต่ครั้งไหนก็ไม่รู้ แต่มันมีความหมายว่า ในหัวคางคกอันแสนจะน่าเกลียด หาได้ดี หาให้ดีจะพบเพชร ก็หมายความว่าในความทุกข์อันแสนจะน่าเกลียด หาให้ดีจะพบความดับทุกข์ จะเป็นทางออกมา เสียได้จากความทุกข์ นี้เรื่องอริยสัจ โดยแสดงโดยวิธีมอง ในแง่มุมต่างๆ อย่างที่กล่าวมานี้ตั้ง ยี่สิบ อย่าง มันก็คงจะแปลก แปลกจากที่เคยแสดงมาในคราวก่อนๆ เราได้เคยพูดเรื่องอริยสัจกันมามากมายหลายครั้งหลายหน แต่คราวนี้มันก็แสดงแปลกออกไป คือไปพูดกันถึงแง่มุมที่จะดู ที่จะสังเกต ที่จะศึกษาทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับอริยสัจ ถ้ารู้สึกแปลกว่าแปลกก็อย่าให้มันแปลกเปล่า ก็แปลกให้ มันได้ประโยชน์ รู้จัก ใช้มองใน วิธีเหล่านี้ให้มีประโยชน์ ก็จะพบอริยสัจ ได้มากขึ้น ลึกซึ้งขึ้น ครบถ้วนถูกต้องยิ่งขึ้น มีประโยชน์แก่ทุกคนเป็นแน่นอน นี้เป็นธรรมเทศนาสืบต่อจากเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาที่พูดแล้วบนภูเขาในตอนเย็น เวลานี้ก็มาพูดกันที่นี่เรื่องเรื่องอริยสัจก็พูด อย่างที่เรียกว่ามองอย่างกว้างๆมองรอบๆมองอย่างครบถ้วนเหมือน กับว่าลอยขึ้นไป บนฟ้าให้สูงสุดแล้วมองมาที่พื้นดิน มันจะมองเห็นอะไรอะไร ทุกอย่าง ทุกๆอย่าง ครบถ้วนทุกแง่ ทุกมุม ไม่หลอกไม่หลอน ให้เข้าใจผิด ถ้าเราขึ้นไปสู่ที่มันสูงกว่า แล้วมองดู ลงมาดู เช่น ว่าเรามองดูภูเขาสักลูกหนึ่ง ถ้าเราอยู่ ใต้ภูเขาอยู่ข้างๆภูเขามันก็มองไม่เห็น มองไม่ถูกต้อง แต่ถ้า เราลอยขึ้นอยู่บนฟ้าทั้งหมดเห็นได้โดย รอบทิศเห็นภูเขาทีเดียวทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ก็รู้จักตัว ภูเขานั้นได้อย่างถูกต้อง เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามอง สิ่งที่เป็นธรรมะสูงสุดที่เรียกว่าอริยสัจก็มอง ขอให้มองโดยทิศทางต่างๆ โดยวิธีต่างๆ โดยแง่มุมต่างๆ อย่างที่กล่าวมานี้แล้ว แล้วท่านก็ทั้งหลายก็จะได้รู้สิ่งที่เรียกว่าอริยสัจมากขึ้นไป มากขึ้นไป อย่างที่กล่าวมาแล้วนี้ แล้วท่านทั้งหลายจะรู้สักสิ่งที่เรียกว่าอริยสัจมากขึ้นไป มากขึ้นไป พอจะคุ้มกับเวลาที่เสียเวลามาฟังเทศน์ ทำอาสาหบูชา เสียเวลามา สวนโมก เสียสตังค์ เสียเรี่ยว เสียแรง เสียอะไรมัน ก็จะได้ผลอะไรคุ้มกัน อาตมาก็อยากจะรับผิดชอบในเรื่องนี้แม้ไม่มีใครบังคับ รับผิดชอบในการที่จะให้ท่านที่ให้ท่านทั้งหลายได้รับ ประโยชน์คุ้มค่ากับการมา แต่แล้วมันก็ ต้อง ด้วยความร่วมมือของท่านทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายไม่สนใจ มันก็ไม่ได้อะไร แล้วจะมาโทษอาตมา มันก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไรกัน ความมุ่งหมายอันนี้จะสำเร็จประโยชน์มันก็ต้อง ด้วยความร่วมมือของท่านทั้งหลาย ให้พยายามสนใจ ถ้อยคำที่กล่าวที่อธิบายให้เข้าใจ แล้วมันก็ได้รับประโยชน์ ถ้าไม่สนใจก็ไม่เข้าใจอะไร มันก็ไม่ได้รับประโยชน์แล้ว ไม่รู้จะโทษใคร ไม่มีใครช่วยได้ สำหรับผู้ที่ไม่ตั้งใจจะศึกษาแล้วมันก็ไม่รู้อะไรจริงด้วยเหมือนกัน เอาละเป็นอันว่าการแสดงธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่อง จตุ รา ริสัจ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วก็แสดงในวันเพ็ญอาสาฬหปุณณมีคือวันเช่นนี้วันนี้ วันที่ เหมือนกับวันนี้วันอาสาฬห ปุณณมีเราก็ได้ เอามาพูดจากันอย่างนี้ยิ่ง อย่างที่เรียกว่าไม่ขนบ ไม่ทรยศต่อพระพุทธเจ้า จงตั้งใจจะศึกษาจะทำความเข้าใจอย่างยิ่งให้สมกับที่เป็น สาวกของพระเจ้า แล้วก็จะพยายาม ทุกอย่างไม่ให้พระพุทธเจ้าผิดหวัง ไม่รู้จะใช้ราชาศัพท์ว่าอย่างไรคือไม่ให้พระพุทธเจ้าผิดหวังในสาวกของพระองค์ ว่าสาวกของพระองค์ได้กระทำ ครบถ้วนถูกต้องตาม พระพุทธประสงค์ ที่จะช่วยกันสืบอายุพุทธศาสนาหรือทำวินัยนี้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ ประโยชน์สุขแก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ ทั้งพวกที่รู้จักเหงื่อและพวกที่ไม่รู้จักเหงื่อทั้งสองพวกนี้ยังจำเป็นที่สุดที่จะต้องรู้เรื่องนี้ คือรู้เรื่องดับทุกข์ได้การไม่รู้จักเหงื่อมีเงินมีทองเพลิดเพลินสนุกสนาน มันก็ดับทุกข์ไม่ได้ ยังมีความทุกข์เหลืออยู่ เช่นเดียวกับคนที่ไม่รู้จักเหงื่อ เมื่อรู้เรื่องสูงสุด เรื่องเดียวกันนี้ถ้ารู้แล้วก็ดับทุกข์ได้ ทั้งคนที่รู้จักเหงื่อและไม่รู้จักเหงื่อ นั่นแหละคือ ทั้งเทวดาและมนุษย์ เทวดาก็พากันดีใจ ได้ยินได้ฟังเรื่องอริยสัจที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ก็บอกกล่าวต่อๆกันไปทั่ว ทุกเทวโลกทุกชั้น ชั้นเทวโลกชั้นพรหมโลกทุกชั้นเลย ก็แปลว่า ไม่มีสัตว์ใดเหลือ อยู่ จะเป็นผู้ที่ไม่ จำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้ทุกชนิดทุกประเภท ทุกภูมิ ทุกชั้น มีความจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องนี้ เราก็รวมอยู่ในพวกนี้ แล้วเราก็จะต้องสนใจศึกษาให้เข้าใจยิ่งขึ้นไป และใช้ประโยชน์สำเร็จประโยชน์ ธรรมเทศนาในตอนนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อริยะแปลว่าจากข้าศึก ไม่จมลึกอยู่ในโลกโศกสลาย ไม่จนไม่มีข้าศึกใหญ่ทางใจกาย เพราะจางคายคือวิโยค เป็นโลกเย็น เป็นปุถุชนกันทำไมให้นานเล่า จะตายเปล่าไปทั้งชาติฉลาดเห็น มันมีทุกข์ชนะทุกข์ทุกประเด็น อย่ามัวเป็นปู่โสมเรื่องโคมลอย ทิฏฐิว่าตัวกูและของกู มุ่งมาลายมันอยู่อย่าท้อถอย กิเลสหลายเริ่มมาลายไม่ลัดลอย นี่คือรอยอริยารีบหาเทิน พุทธทาสภิกขุนะครับ อรหันต์ อรหันต์นั้นคือถูกถึงที่สุดทางวิมุตติจากทุกทุกสาขา ถึงความเต็มแห่งมนุษย์สุดพรรณนา ควรแก่การวันทายิ่งกว่าใคร ท่านหักแล้วซึ่งวงแห่งวัฏ วัฏวนไม่มีตนเวียนตายในภพไหน เหนือบุญบาปชั่วดีมีแต่ใจ ที่ว่างไปจากตัวกูและของกู จิตหลุดจากทุกอย่างที่เคยติด ไม่มีพิษมีภัยอะไรอยู่ เหนือความเกิดความตายใคร่ครวญดู จะได้รู้พระนิพพานเหมือนท่านแล อริยสัจ อริยสัจทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดับทุกข์ ซึ่งถือกันว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนา จะพิจารณาอริยสัจในลักษณะต่างๆให้ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม เพื่อที่จะได้รู้จักอริยสัจกันมากขึ้นลึกซึ้งขึ้น อริยสัจโดยพยัญชนะ ของจริงอันประเสริฐ ของจริงที่ทำให้เป็นพระอริยเจ้าโดยอรรถ ของจริงที่ดับทุกข์โดยสิ้นทุกข์สิ้นเชิง ซึ่งเราจะต้องรู้จัก โดยไวยพจน์ เยยธรรม อริยธรรม โดยลักษณะทนต่อการพิสูจน์ โดยอาการดำรง ตัวอยู่ ได้โดย ตัวมันเองไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัย โดยกิจครอบงำสังขารทั้งปวงครอบ ควบคุมสังขารทั้งปวง โดยรส ความหลุดพ้นชนิดที่เรียกคนอื่นมาดูได้ โดยวิทยาศาสตร์เป็นเรื่อง วิทยาศาสตร์เพราะเป็นกฎแห่งเหตุผล โดยประเภทมีทั้งสี่ สอง และหนึ่งประเภท โดยอุปมา โรคภัยไข้เจ็บ ทุกพระพิฆภัย โดยหน้าที่ของมนุษย์ต้องรู้ต้องปฏิบัติ ต้องได้รับผล และ รู้ว่าได้รับผลแล้ว โดยสิทธิมีสิทธิที่จะ พ้นทุกข์เมื่อปฏิบัติแล้ว จุดตั้งต้นความทุกข์ จุดสุดท้ายความดับทุกข์สิ้นเชิงพระนิพพาน โดยสมุทัยความต้องการที่จะดับทุกข์ โดยสมุฏฐานกฎของ เรื่อง กฎของธรรมชาติเรื่องเหตุผล การดับ ตัวสัจจะไม่มีการดับ แต่สิ่งที่เนื่องด้วย มีการดับ อัสสาสะเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้า เป็นธรรมอัสสาสะ อทินนะ วะไม่มี โดยภาษาธรรมใช้คำว่าโรค โดยหนทาง ทางเข้าไป คืออวิชชาทางออกมาคือมรรคมีองค์แปด ก็ไลฟ์สดมา ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ แวะมา ชมมาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ